สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya Psk วันนี้นะคะนุ่นก็อยากจะมาแชร์เอ่อวิธีการทำแบบหน้าปกที่เวลาไลฟ์สดให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนอย่างแรกนะคะที่เราควรจะเริ่มเลยเนี่ยก็คือเราเข้ามานะคะ เราไปเข้าไปในแอปนี้เลยค่ะเอ่อ ibis Paint <coughs> พอเข้ามาในแอป ibis Paint เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะกดไปที่บวก เราจะไปเลือกความกว้างกับความสูง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ทำไมถึงต้องเลือกแบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปแปะไว้ข้างบนเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเวลาที่เราเลื่อนอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องเป็นกรอบใหญ่นะคะ มันจะได้เลื่อนง่ายๆ โอเค เสร็จแล้วเรากดว่าโอเค โอเค ตรงนี้ อ่า พอเข้ามาถึงเนี่ยมันจะเป็นแบบสีขาวๆเนาะ ก็ให้เราไปกดที่ให้มันเป็นตารางหมากรุกนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เป็นพื้นหลังแบบใสสะอาด แล้วเราก็ไประบายสีก่อนเลยค่ะ เข้าไปที่แปรงสี เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลากเลย อ๋อ ไม่ใช่สีที่ต้องการนะคะ ไปเลือกสีที่ต้องการก่อน อ่า สมมติว่าต้องการเป็นสีส้ม แบบธีมของเราเป็นสีส้มเนาะ นี่ก็คือปรับความทึบ ปรับความใหญ่ของขนาดพู่กันนะคะ แล้วก็ระบายเลยค่ะ รออะไรล่ะ ทีนี้เราระบายไป หน้าปกเนี่ยเนาะ เราก็มันก็แล้วแต่เลยว่าจินตนาการของแต่ละคนจะเป็นยังไง แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย นุ่นก็ไปดูของ TikTok จีนนะคะ ซึ่งเขาทำไว้แบบสวยงามอ่ะ เราก็ไปก๊อปมาแล้วก็เอามา development นิดหน่อยนะคะ คือเป็นการ copy and development <laughs> ให้มันแบบให้มันเข้ากับของเราอ่ะ อ่ะ สมมุติว่าเราได้ข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากจะใส่รูปเพิ่มเติมนะ เราก็ไปกดตรงนี้แล้วก็เพิ่มรูปเป็นกดไปที่กล้อง อ่ะ สมมุติว่าอยากได้เป็นรูปของคนนี้ สำหรับบางคนเนี่ยที่แบบพื้นหลังมันยังอยู่เนี่ย เออ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ไปดูในคลิปอีกอันนึงที่นุ่นสอนลบพื้นหลัง <laughs> เดี๋ยวนุ่นจะ เพราะว่านุ่นมีคลิปที่สอนลบพื้นหลังไว้แล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนุ่นจะบอกง่ายๆเลย ก็คือกดไปที่ยางลบนะคะ แล้วเนี่ยเราไปดูว่า layer ที่ไอ้รูปเนี้ยมันอยู่เนี่ย เราก็กดไป เสร็จแล้วเราก็มาปรับขนาดความความใหญ่นะ ของขนาดแปรงแล้วก็ความทึบ ถ้าทึบมากเนี่ยก็คือลบเร็วลบสะอาดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าทึบน้อยมันจะแบบมีความโปร่งใส อ่าดูนะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะลบให้เราแบบสะอาดเรียบร้อย ทีนี้พอเราได้อันนี้แล้วที่ต้องการ เราก็แนะนำว่าไปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ในอีกแอปหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าแอป PicsArt อย่างแรกบันทึกเป็น พี เอ็น จี แบบพื้นหลังโปร่งใสเนาะ แล้วก็เข้าไปที่แอป PicsArt เลย พอเราเข้ามานะคะในแอป PicsArt เนี่ยก็กดไปที่บวก แล้วก็ ไปดู เอ่อ ตรงที่บอกว่าเลือกผืนผ้าใบ อันนี้นะคะเราไปเลือกอันที่มันบอกว่า สองร้อย เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งขนาดมันไม่ตรงกับเมื่อกี้ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่ายิ่งขนาดแบบมันใหญ่เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ภาพเราชัดมากขึ้น ก็เลือกแบบนี้เลย แล้วก็กดถัดไปนะ โอเค อย่างแรกที่เรามาถึงเนี่ย เราก็ดู เห็นไหมมันเป็นพื้นหลังสีขาว เราก็อาจจะแบบปรับพื้นหลังก่อน โดยการที่เข้าไปคลิกตรงเหมือนที่มันเป็น layer ข้างบน อ่า พอเราเข้าไปที่ layer ข้างบนปุ๊บเนี่ย เราก็ อันเนี้ยก็คือยังไง คือลบทิ้งนะ <laughs> เราก็กดค้างไว้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดลบเลย ทีนี้มันก็จะได้เป็นแบบพื้นหลังใสๆ เป็นตารางหมากรุกที่เราต้องการแล้ว เราก็ไปกดเพิ่มภาพถ่าย เพิ่มภาพถ่าย แล้วก็อันเมื่อกี้ อันนี้ปรับขนาดให้มันตรงก่อนเนาะ เอาใหม่ แล้วทีเนี้ยเราไปกดแก้ไขรูปภาพตรงนี้ เสร็จแล้วแอป PicsArt เนี่ยมันดีตรงที่มันมีสติกเกอร์แล้วก็ข้อความแบบที่มันสวยๆอ่ะ สมมติว่าอันนี้พิมพ์ว่าเออจะบอกว่าร้านนุ่นขายของออนไลน์แต่ว่าแค่นุ่นเฉยๆก็พอเนาะ เพราะว่าโอเค แล้วทีนี้พอเราได้สีที่เราต้องการแล้วเนาะ อย่างเช่น อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็กดนำไปใช้นะคะ คือเขาจะแบบสามารถเปลี่ยนสีไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากเลยแอปเนี้ย เออ มันจริงดีจริงๆ แต่ว่าตอนแรกที่ใช้มันก็งงๆนะ ไม่เอาละ โอเค กดนำไปใช้ ทีนี้เราก็อาจจะไปดูแบบสติกเกอร์นิดหน่อย อ่า เอาเป็นนี่แล้วกัน หลังจากที่ทุกคนน่ะ แต่งสติกเกอร์อะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดนำไปใช้ แล้วเราก็กดตรงนี้เลย คือเซฟรูป นี่ แล้วก็ไปกดเลือก พี เอ็น จี ถ้าสมมุติว่าเราเป็น เออ สมาชิกเขาเนาะ หมายถึงว่าจ่ายตังค์ให้แอปนี้อะเนาะ ทีนี้เรากลับมาลบอันนี้ทิ้งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอารูปใหม่ใส่เข้าไป ปรับขนาดแปรงให้ใหญ่ที่สุด แล้วก็เอารูปใหม่ใส่เข้าไปนะคะ โดยไปกดอันนี้ อย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ที่ยังยังไม่เสร็จเนาะ ก็คือเราอยากทำให้ตรงข้างข้างล่างเนี่ยมันเบลอขึ้นนิดนึง เพราะว่ามันจะได้แบบเวลาเราเอาไปแปะไว้เนี่ย มันจะได้ดูแบบมีความแบบละมุนเข้ากับสถานการณ์นะคะ เราก็ไปกดเลือกความทึบให้มันอยู่ประมาณเจ็ด แล้วก็ความใหญ่ของพู่กันไม่ต้องเยอะมาก เนี่ยมันก็จะเริ่มเบลอให้นะ เห็นไหม เนี่ยแล้วมันจะดูแบบว่ามีความแบบเข้ากับสถานการณ์ไม่เหมือนแบบว่าอยู่โดดเดี่ยวของมันแบบเป็นพื้นหลังอันเดียว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปกดที่บันทึก พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใส โอเค แค่นี้นะคะ เราก็ได้กรอบที่ต้องการแล้ว
อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราจะแบบสร้าง wallpaper ขึ้นมาเพื่อที่เราจะเอาไปใส่ในไลฟ์ของเรา แล้ว สำหรับการที่เราจะเอาไปใส่ในไลฟ์ของเราเนี่ยนุ่นขอมาแบบบอกคลิปหน้านะ เพราะว่าคลิปนี้มันเริ่มจะยาวมันเริ่มจะแบบเออเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้านุ่นจะมาบอกวิธีการเอา wallpaper ไปใส่ในไลฟ์แล้วก็ทำยังไงให้แบบไลฟ์เรามันดูสวยขึ้นนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาติดตามเพจนุ่นได้ที่นุ่นขายของออนไลน์นุ่นออนไลน์ช้อปปิ้งมอลล์เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย